เออเออชาเอิงเอยเอิงเออชาเอิงเอยและสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีสั่ง KFC หน่อยได้ไหมคือว่าตอนนี้ท้องร้องหนักมากคือว่าตอนนี้ท้องร้องหนักมากเอาเพื่อนๆสั่งเลยใครอยากกินอะไรอันนั้นเป็นเมนูใหม่ไก่มะนาว เมนูใหม่ไก่มะนาวมีแต่299สั่งไปกินด้วยกันไหมดูแล้วมันดีไก่หลายชิ้นดีมีอกมีปีกแล้วก็มีไอ้นี่ไก่ หมายถึงแล้วก็น่องไก่ แล้วก็น่องไก่หรือจะสั่งเป็นเมนูข้าว หรือจะสั่งเป็นเมนูข้าวดีโทษนะครับที่นี่มีข้าวมันไก่ไหม มีไหมมีไหม งั้นโอเคไม่เป็นไรของผมเอาข้าวยำไก่แซ่บหนึ่งที่พร้อมเพิ่มเป๊ปซี่และเป็นแก้วใหญ่ ขอแบบแล้วก็ใหญ่ๆขอไก่แบบไม่ต้องสุกมากขอไก่แบบไม่ต้องสุกมากถ้าหากว่าทำยากเอาแบบดิบๆก็ได้และจะสั่งอะไรกันอีกดี ไอ้นี่เป็นไฟ เป็นไฟแล้วก็เป็นไฟพอเป็นไฟ จัมโบ้เอาชิ้นโตโตชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวถามก่อนที่นี่ใช้น้ำมันงาหรือเปล่า เอาไม่ได้ใช้งั้นไม่เอาเปลี่ยนใจงั้นเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นดีกว่าไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ ทาดไข่ เปลี่ยนเป็นแล้วก็ทาดไข่เปลี่ยนเป็นทาดไข่ดีกว่านะรบกวนจัดมา2 ชิ้นก็ได้แยกไข่ขาวไข่แดงให้ด้วยและแยกไข่ขาวไข่แดงให้ด้วยนะจ๊ะคนสวยขอบคุณหลายๆ เอาอะไรกันอีกไหมอ๋อเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวรบกวนค่ะที่นี่ครับไม่กลับบ้านวันนี้เตรียมช้อนกับจานมาให้ เตรียมช้อนกับจานมาให้เพราะกลัวว่าพี่นั้นจะลำบากกลัวว่าจะยุ่งยากนี่ผมเกรงใจเอาอะไรอีกไหม อันนะครับอันนี้ช้อนกับจาน อยากกินอะไรก็สั่งมาสักทีมัวยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ได้อยากกินอะไรนะก็สั่งเลยมัวยืนเฉยๆจะได้กินไหม ถ้าเอชา เอชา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 น้อยแน่ เอาแค่นั้นแหละ